วันพ่อ
ซื้ออย่างก่อน
หาท่านว่ารัตดามณีสัง หาท่านว่าลูกหลานเขามาเฮ็ดบุญให้เด้อมันเด้ออยู่ไสก็รับทราบมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล หาท่านว่ามหาราชลูกเต่าเล่าหลานมันจิตตายไม่จากเขาก็คือฮอดคือเก่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อติตา
ธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอาจาตาธัมมามหิตาธัมมาอาจาตปหิตาธัมมาอาจาตารัมมนาธัมมามหิตารัมมนาธัมมาอาจาตปหิตารัมมนาธัมมาสนิทาสนสาปฏิฆาธัมมาอนิทาสนสาปฏิฆาธัมมาอนิทาสนาปฏิฆาธัมมา
เมตัญจะสาภโร
กาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณาวุตังอโทจติริยัญจะสัมภาตังอเวรังอสปาตังปิทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโตเอตังสติงอธิเกยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติตินจะอนุปคัมมสีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังไนชาตุคาปสยยังปุณเรติติ
อนิจจาวัตสัง
ขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ถวายหน่อยนะ
เอาถือให้ถือให้มีหน่อย
อ่าถ่ายถ่ายให้มีด้วย ถวายถวายมาหน่อยก่อน อ่ามา อ่าถวายพ่อครับ อ่าสาธุ โอ้ เจ็บน้ำยาล้างห้องน้ำมาเนาะแต่ว่าห้องน้ำเพิ่นน่ะเขาก็บ่ได้บ่
อ่าอันนี้
เออ
อันนี้ด้วย อ่า โอเค
ลงลง บ่กำกับน้ำแม่นแล้ว
ถือดีๆอย่าห้อง
ทุกทีก็ต้องลงให้ไปเบิ่งให้ อ๋อ ยูทูบเบอร์หน่อย เด้อ เออเป็นยูทูบเบอร์แทนมามีเด้อ ฮะ
ยังไปเห็นอยู่นำบอโจพุ่นว่ะเนี่ย
โอ้ยแฟนคลับบอสโจแล้ว
อิงพุ่นนะ แฟนคลับบอโจบ่
บอดโจ
แฟนคลับบอสโจแฟนคลับอุ้งอิง
ตลอยเพชรบันแพน
อ่าเอา
วงวงสั้นสั้นเรามันนี่เป็นจังไดบุนี่
ผ้าขาวมาบัดผ้าขาวมา บ่เป็นดอกเขา
มันมวยเด้
ยกดีๆยกดีป้ายกไปดิ
ดีๆเด้อ
คนบอกว่าสามร้อยเขาว่ามา
ยกดีๆได้
มันมวย
อ่า
เออยายพยายามยายพยายาม
แต่ว่า นั่งลงเออแต่ว่านั่นมัน ผ้าไผผ้ามันได้บ่
แม่นค่ะ
หามลุ่ม
เฮ็ด
หนู หนู
ครบเลยบ่
แม่นดีแล้วดีแล้วอ่า
อากินน้ำกันเรา
หนูครบบ่ครบบ่เป็นหยังดอก
เออ
อืม
จับดีๆเด้อหำ
อ่า
อ่าโอเคโอ้แข็งแรง
เก่งเนาะ
เก่งเก่ง
เก่งเก่ง
ได้ไหมมา ได้
โอ้โอ้โอ้
เนี่ยอีไม่พัชรีเจปูจากมาเขาก็ว่าขายบัตรเบิดเลย
เอามันคนเรานี่อีไม่มันขายดีเลยอีไม่
เอ๊ะ
อีไม่มันคนเบิ่งดีเลย
เจปูจากไม่พัชรีมาเขาว่าบ่อนหอดบ่มืองานอยู่เขาว่าขายบัตรเบิดเลย
ว่าแล้วคนมากคนเนาะ
ยกยกขึ้นลูกยกขึ้น อ่ายกยกหน่อยยกหน่อย
ถ้าสั่นวิกแตกบ่อยู่สำโรงบ่ปีกาย
บาดนี้เขาก็สิไปขายหน้างานเด้บาดนี้
อืม
วิกแตกเลยเด้ไม่พัชรีมาปีกายนี่สำโรงเขา
ขายขายหน้างานอีกต่างหากได้บาดนี้
ได้ขนาดเลย
บ่ขายหน้างานอีกบ่
หกเจ็ดแสนบ่ได้ได้
ครับ
บ่ เออ
ว่าจีดปูนนะมาจำหน่ายที่
บัตรละร้อยปีกาย
อืม
แรกมันบัตรละร้อยร้อยกว่าบาทเดี๋ยวนี้บัตรละร้อย
อืม
จัดงานวันเกิดเจ้าของได้อแต่ว่าหันมาหาจัดเอาเงิน
เออแต่ว่าจะเอาหาเงินเขา
แนวใดวะ
เออมีแต่คนว่าค่ะ
มาแนวใดเออ
แม่น จัดเลี้ยงแต่ว่าหันมาจ้างมามาเก็บบัตรเข้าส่ง
เก็บบัตรเราส่ง
หัวมันก็ได้กำไรแล้วมันบ่ได้จัดเลี้ยงหมู่เด้อแนว
ก็ได้ครับว่า
เพราะจริงๆต้องว่าอันนี้ลงเลยบ่ต้องเอาลูกเจ้าของไปหาเดี๋ยวมันจะมีดราม่ามันดูไม่นี่
แม่นติสิหมู่ แม่นเพราะว่าเจ้าของให้หมู่ม่วนแล้วเนาะ
แม่นค่ะเขา
สิ
เออเลี้ยง
เห็นแต่ว่าเขาจมอยู่เรือนเต็มอยู่ค่ะว่า
หมู่มวนหมู่มวนแล้วหมู่ก็ได้จ้างมันคือเก่า
เลี้ยง
แม่
นั่นละเลี้ยงก็คือเลี้ยงนั่นแหละเว้ยมัน
เออจะเรียกแนวใด
บ่แม่น เลี้ยงแนวใดเลี้ยงจ้างเขา
ทำบุญก็คือทำบุญแน่เนาะ
จัดงานวันเกิดลูกอยู่แต่ว่าเอามาอ้อมผา
เออ เอามาอ้อมผาเอาเงินไว้
เอา อลิส
เออเอาน้ำมา
เตรียมน้ำ
อันนี้น้ำ
เอา
เด้อ
น้ำ
ตัวน้ำไหม
ปวดหลังเลย
อ้าวเตรียมน้ำ
อ่า
เอามาอีก
อ่าอ่าเนี่ยอ่า
อันนี้มาให้มีด้วย
แต่ว่าบ่คืออยู่หั่นแหล้ว
อ่า
แกะเอาถ้วยมาย่า
อืม
ถ้าสั่นสิว่าเลี้ยง สิว่าจัดเลี้ยงงานเลี้ยงบ่
พี่สาวเปิดให้เจ๊หน่อยค่ะ
อ่า เออนี่เก่ง เลี้ยงมันแนวนี่ล่ะมันยังบ่เก๋จักหน่อย
เดี๋ยวก่อนดิใจเย็นก่อนเออ
อืม
<laughs> อ่ารับพรนะจวดน้ำมันนะอ่าไผบ่จวดทำไม
อย่าพึ่งอย่าเฝ้าที่ละอย่าเฝ้า
อ่ะอลิศจวดทำไมมีเด้อ
นี่อ่า นู่นอ่ามามีก็ได้อลิส
ว่ามามีก็ได้
ว่า เอารับพรจวดน้ำเด้อบัดเด้อจวดน้ำพญาดาดาเด้อ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจฉิตังทิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถา
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน
นั่งนั่งนั่งดี นั่ง นั่ง นั่ง
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลัง
อายันจะโคตา
ทักขินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตาทีครัตตังหิตายาสถานาโสอุปกัมปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะพุทธาจักตาอุราราภรัญจะภิกขุลมโนปฏินังตุมหิหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
ภาวตุสัพ
พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
กระท้อนนี่ใส่ ปั๊บ นี่กระท้อนใส่ดิ
กระทุน
ไปเบิ่งเอ่อปั๊บปั๊บไปเอาก็ได้ไป
อยู่ใต้ธรรมะ
นี่อยู่อยู่ใต้ธรรมาสน์อยู่ในกุฏิหลังนี่เด้อไป
ที่วางเบา
อลิ
เนี่ยนี่นี่
กระโถนเหลืองๆที่อาตมา
กระท้อนเด้อ เคยเบิ่งคน
บ้วนน้ำลาย
คนตื่นทำบ่
อ่า อ่ะ
<laughs>
จะหาเจอไหมไปไปกับพี่ก๊อฟ
ไปลิศไป
นี่ใกล้ๆบ้าวนะลูกใกล้ๆบ้าว
ตุ้งตุ้งตุ้งโซน
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์
ผู้หลอแล้วว่าสันเลยตัว
เนียนแล้วเพิ่นกินแต่กาบมันเลยหั่น
ให้ตัวเองด้วยนะคะ